สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนกก็จะมาสอนวิธีการจัดร้านรถเข็น จะเป็นรถเข็นหรือรถฟู้ดทรัคนะคะ การจัดร้านไม่ต่างกันเลยนะคะ ก็เราก็จะโชว์ เราก็จะเตรียมถาดนี้นะคะ ไว้เพื่อโชว์ของสดเรานะคะ พวกกุ้งหอยแครงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นรถเข็นนะคะ ก็สามารถจัดไว้เหมือนกันได้นะคะ จัดให้ดูเต็มนะคะ น้ำปลาชูรสน้ำตาลปี๊บ ปลาร้านะคะ ช้อนตวงนะคะ ช้อนตวงเรามีให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็พริกปั่นนะคะ วางทุกอย่างให้เข้ากันอย่างนี้นะคะ ส่วนพวกนี้นะคะ เราจะซื้อลูกค้าจะซื้อเพิ่มก็ได้นะคะ เอาไว้ตกแต่งนะคะ จะเป็นพวก กระจาดถาดอย่างนี้นะคะ เพื่อเอามาใส่พวกมะเขือเทศพริกโชว์นะคะ ก็คือหลักการจัดร้านง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเราจะจัดร้านให้ดูโดดเด่นนะคะ โชว์วัตถุดิบเราให้เป็นสดๆของสดๆนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ขั้นตอนนี้เรายังไม่ได้วางของนะคะ เดี๋ยวจะไปขั้นตอนการวางของกันต่อไปนะคะ อันนี้เราคือจะจัดให้ดูก่อนนะคะว่า ขั้นตอนการเปิดร้านเราเป็นยังไงนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นของสดเราที่เราเตรียมมานะคะ เราก็จะเตรียมของสดพวกแซลมอนอย่างนี้นะคะ เราจะมาหั่นใส่กล่องนะคะ หมูยอนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเอาไปวางใส่ กับกล่องให้ดูนะคะ ก็จะมีพวกผักอย่างนี้นะคะ ใส่กล่องน้ำแข็งให้น้ำแข็งถุงนะคะ ง่ายๆค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ คือ จัดร้านให้ดูโดดเด่น จัดของโชว์ของให้เราดูแน่น ๆนะคะ เพื่อลูกค้า เจอแล้วสะดุดตาอยากจะเข้ามาทานนะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปขั้นตอนการเอาพวกของสดมาวางกันนะคะค่ะ กวางตุ้งลวกนะคะ ถั่วงอก ผักดอง หน่อไม้ต้มนะคะ แล้วก็จะเป็นส่วนของหมูยอแล้วก็ หอยนาเรานะคะ อันนี้ เราก็สามารถซื้อกล่องนะคะ มาวางโชว์หรือจะใส่ถุงเย็นก็ได้นะคะ แล้วก็ฝั่งน้ำแข็งนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ให้จัดให้สวยงาม เนี่ยค่ะ ถ้าร้านเราดูแบบโดดเด่นแน่น ๆนะคะ ก็ จะยิ่ง ดึงดูดลูกค้าเยอะขึ้นนะคะ นี่ค่ะมีผลิตภัณฑ์เราขายดีแล้ว น้ำปลาร้าเราต้มนัว
ต้องทำว่าพี่หอยกลม